สนับสนุนรายการโดย กูเม่แอนกุยซีน
กลับมาติดตามกันค่ะสำหรับนักลงทุนนั้นอาจจะรู้สึกค่อนข้างผิดหวังกับตัวเลข จี ดี พี ในไตรมาสที่สี่นะคะหรือว่าตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ออกมาไปตรวจสอบกันดูดีกว่าว่าพอตัวเลขออกมาเรียบร้อยแล้วมันยังมีความคาดหวังอะไรใหม่ๆที่จะมาผลักดันตลาดหุ้นไทยได้บ้างหรือไม่นะคะพูดคุยกันกับคุณวิริยาลาภพรหมรัตนะค่ะรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัทหลักทรัพย์
ค่ะ
อาร์ เอช บี โอ เอส เค ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คงต้องมาเริ่มกันก่อนนะคะ จากปัจจัยในประเทศกันก่อนดีกว่านะคะ ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งด้วยหรือเปล่านะคะ ที่นักลงทุนมองว่ากดดันตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ค่ะ
เอ่อคือตอนนี้ตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวที่เป็นไซด์เวย์มาตลอด สาม สัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
คาดหมายว่าในกรอบสัปดาห์นี้เนี่ยก็อาจจะยังคงมีแนวโน้มที่จะเป็นไซด์เวย์อยู่นะคะ เพียงแต่ว่าปัจจัยของตลาดเองในกรอบสัปดาห์นี้คงจะต้องติดตามอยู่ด้วยปัจจัยเรื่องของการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของยูโรโซนนะคะ ว่าจะมีข้อตกลงยุติบรรลุข้อยุติเกี่ยวกับเรื่องของหนี้ของกรีซได้แค่ไหน
ค่ะ
แต่ณปัจจุบันเนี่ยข้อมูลเองยังออกมาในเชิงที่ว่ายังไม่ได้มีความคาดหมายมากนักนะคะ
อืม
แต่ว่าตลาดเองก็ยังคงเคลื่อนไหวแบบไซด์เวย์ในขณะที่ทางด้านของปัจจัยภายในเนี่ยนอกจากเรื่องของ จี ดี พี ที่ถูกประกาศของบ้านเราในวันนี้แล้วเนี่ยซึ่งตัวเลขที่ออกมาก็ต่ำกว่าที่ความคาดหมายของนักวิเคราะห์ในเชิงเศรษฐกิจคาดหมายเอาไว้ แล้วก็ทางด้านของเอ่อผลประกอบการที่จะทยอยสิ้นสุดในกรอบของเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ความคาดหมายในช่วงของเดือนต่อไปก็คงจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของทางด้านเงินปันผลด้วยค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นลักษณะของตลาดเองก็จะยังคงมีกรอบไซด์เวย์อยู่ในระยะใกล้ๆก่อนค่ะ
อืม
ค่ะถ้าเราคาดการณ์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาของกรีซกับยูโรโซนในค่ำคืนวันนี้ถ้าออกมาดีหรือไม่ดีเนี่ยจะมีผลต่อการลงทุนในตลาดหุ้นไทยในวันพรุ่งนี้มากน้อยแค่ไหนบ้างคะ
ถ้าออกมาในเชิงของความคาดหมายที่ดีกว่านักวิเคราะห์คาดการณ์อย่างเช่นมีตัวเลขออกมาสรุปว่าการช่วยเหลือของกรีซเนี่ยจะมีการดำเนินต่อ
ค่ะ
แล้วก็กรีซจะสามารถอยู่ในกลุ่มของยูโรโซนได้ต่อเนี่ยนะ ตรงนี้ตลาดก็ก็จะมีการปรับตัวในทิศทางที่เป็นทางบวกอะค่ะ
ค่ะ
ก็คงจะไปชนที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ซึ่งเคยเป็นแนวต้านที่ไม่สามารถผ่านได้ ซึ่งถ้าผ่านไปเนี่ยก็จะมีแนวต้านอีกระดับคือประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด จุดนะคะ
ค่ะ
อืม
ส่วนถ้าสมมุติว่าออกมาในลักษณะที่ยังไม่มีอะไรชัดเจน แต่ว่ายังไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่าออกจากกลุ่มยูโรโซนเนี่ย ก็จะทำให้ตัวตลาดเองอาจจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบค่อนข้างแคบๆอะค่ะ แต่มีแนวโน้มที่อาจจะพักตัวลงไปหาที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ถึงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดได้เหมือนกัน ทีนี้ก็คงไปต้องไปติดตามในช่วงของกลางเดือนมีนาคมนะคะ
อืม
เรื่องของความคาดหมายว่าทางด้านคณะกรรมการนโยบายการเงินบ้านเราเนี่ยอาจจะมีโอกาสต่อการที่จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ซึ่งครั้งนี้ทางด้านของนักวิเคราะห์เศรษฐกิจ เอ่อ เศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจอันเนี้ยถูกมองว่าน่าจะมีโอกาสความเป็นไปได้ในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงประมาณสัก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าไปดูนะคะผลการประชุมต่างๆนะคะของทางฝั่งของยูโรโซนก็ดีหรือว่าเดี๋ยวก็จะมีการประชุมของเฟดด้วยนะคะกับการรายงานผลการประชุมเมื่อสิ้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาในประเด็นต่างๆปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะคะจะต้องแนะนำนักลงทุนให้มีการปรับกลยุทธ์อะไรรอข่าวต่างๆเหล่านี้ในระยะนี้ก่อนไปหรือเปล่าคะ
ค่ะ คือเดี๋ยวขอให้ข้อมูลอีกนิดนึงนะคะ คือแม้ว่าวันนี้ตัวเลข
ค่ะ
จี ดี พี ของประเทศไทยสำหรับไตรมาสที่สี่เนี่ยจะประกาศออกมาและต่ำกว่าแนววิเคราะห์คาดการเอาไว้ ถ้าเป็น year on year เนี่ยคาดไว้ประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปรากฏออกมาประมาณ
ค่ะ
สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่ก็จะเห็นได้ว่าคงคาดการณ์ใน
ค่ะ
จี ดี พี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อเนื่องนะคะ ว่าจะโตประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นตลาดน่าจะคงเคลื่อนไหวในกรอบเป็นไซด์เวย์อีกระดับหนึ่งอะค่ะ
อืม
กรอบใหญ่ๆอยู่ประมาณ ห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ถึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุดก่อน ดังนั้นการถูกเลือกบริษัทเป็นรายบริษัทเนี่ยน่าจะเหมาะสมกว่า
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าในกรอบสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะมีเทศกาลตรุษจีน
อืม
ซึ่งก็น่าจะเริ่มจากวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นตัวมูลค่าการซื้อขายถูกคาดหมายว่าน่าจะซบเซาลง แล้วก็การแกว่งตัวของตลาดน่าจะแคบลงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ จากการประเมินนี่นะคะ
อืม
ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยนักลงทุนก็อาจจะอยากจะมองว่าเวลาที่เรามองแนวโน้มเชิงบวกต่อทิศทางเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ว่าจะเติบโตได้สัก สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันน่าจะมีการขยับขยายตัวในหุ้นกลุ่มไหนเป็นสำคัญที่พอจะได้รับอานิสงส์จากการเติบโตนี้ได้บ้างหรือเปล่าคะ
ค่ะ ก็สำหรับความคาดหมายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
ค่ะ
น่าจะมีกลุ่มที่ได้รับอานิสงส์จากอันที่หนึ่งคือเรื่องของอัตราดอกเบี้ย ที่มีแนวโน้มที่จะปรับลงในบ้านเราอะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มของวัสดุก่อสร้าง
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์
อืม
อันที่สองก็คือความคาดหมายเกี่ยวกับเรื่องของโครงการภาครัฐอะค่ะ
ค่ะ
ที่น่าจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านโครงการเกี่ยวกับเรื่องของพวกก่อสร้างถนนหรือก่อสร้างสิ่งต่างๆเนี่ย คาดหมายว่ากลุ่มรับเหมาก่อสร้างก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่เราเลือกเป็น stock pick อยู่
ค่ะ
ส่วนอีกปัจจัยนึงคือเรื่องของเงินปันผล
ค่ะ
ตอนนี้หุ้นที่มีความเกี่ยวเนื่องกับเรื่องเงินปันผลในกรอบทั้งปีเนี่ยอยู่ประมาณสัก
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีอยู่หลายกลุ่มอุตสาหอุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งอันแรกก็อาจจะเป็นกลุ่มของทางด้านอสังหาริมทรัพย์บางบริษัท แล้วก็กลุ่มของ ไอ ซี ที ยกตัวอย่างเช่นอย่างตัว
ค่ะ
ดี แท็ก เองเนี่ยก็อาจจะมีความคาดหมายเรื่องของเงินปันผล ซึ่งกรอบของระดับราคาเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสของการปรับตัวในเชิงที่เป็นทางบวกได้หลังจากประกาศผลประกอบการนะคะ
ค่ะแล้วในฝั่งของพลังงานล่ะคะตอนนี้เรากลับมาดูหรือว่าให้น้ำหนักได้เพิ่มมากขึ้นหรือยังคะ
กลุ่มของพลังงานเนี่ยทางด้านของฝ่ายวิเคราะห์ อาร์ เอช บี โอ เอช เค ประเมินไว้ให้เป็นน้ำหนักเป็น overweight ก็คือเมื่อเปรียบเทียบกับตลาดก็ยังคงให้น้ำหนักมากกว่าตลาดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมีการปรับตัวขึ้นมาประมาณสัก
อืม
สองสาม เดือนในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าคงจะเลือกหุ้นเป็นรายบริษัทไป ซึ่งก็ยังคงมองเป็นปตท.เพียงแต่ว่าในกรอบของระดับราคาณปัจจุบันเนี่ยอาจจะต้องมีการพิจารณาแบบตั้งรับน่าจะเหมาะสมกว่าค่ะ แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังคงมองไปที่ทางด้านของ พี ที ที อี พี แล้วก็ทางด้านของ พี ที ที จี ซี ในกลุ่มของปิโตรเคมีด้วย ใน จี ซีเนี่ยถูกคาดหมายว่าตัวของครึ่งปีหลังของปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยน่าจะมีกรอบของการฟื้นตัวที่ดีขึ้น ดังนั้นโอกาสของ พี ที ที จี ซี ในปัจจุบันเนี่ยน่าก็จะเป็นลักษณะของการ trading buy ลักษณะสั้นๆก่อนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราไปติดตามเนี่ยนะคะ วันนี้ทางด้านของ เจ พี Morgan นั้นมีการหั่นอันดับความน่าสนใจในการลงทุนนะคะของ พี ที ที อี พี ด้วยสู่ Underweight ตรงนี้เนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อราคาหุ้นด้วยหรือเปล่าคะ
โดยแนวทางแล้วเนี่ยก็ถ้าสมมติมีข่าวลักษณะนี้ออกมานะคะก็จะทำให้ในลักษณะสั้นๆเนี่ยระดับราคาหุ้นอาจจะมีการถอยลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าตัวของปตท.สผ.เองเนี่ยจากเมื่อวันศุกร์ปิดที่หนึ่งร้อยสิบหกบาท วันนี้ก็มาปิดคือระหว่างทางนี่มีการถอยตัวลงมาบ้าง แต่ว่ามาปิดทรงตัวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าพิจารณาโดยกรอบแล้วเนี่ยคงจะต้องไปติดตามความคาดหมายว่าผลประกอบการของ พี ที ที อี พี เนี่ยอาจจะมีการตั้งสำรองในในพวกมอนทาร่านะคะ หรือตั้งสำรองในแหล่งอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยซึ่งก็จะทำให้ผลประกอบการในไตรมาสสุดท้ายเนี่ยอาจจะออกมาค่อนข้างต่ำ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็มองว่าในครึ่งปีหลังของปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยน่าจะดีขึ้น ดังนั้นโอกาสตรงนี้ถ้าระดับราคาหุ้นพักตัวลงไปก็เป็นโอกาสของการตั้งรับมากกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ต้องไปถามอีกนิดหนึ่งอะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของประเด็นที่เราติดตาม ก็คือเป็นประเด็นของต่างประเทศ แล้วก็เป็นส่วนที่สำคัญนะคะต่อ Fund Flow ต่างๆด้วยเหมือนกันนะคะ มองว่าตรงนี้นี่มีนัยยะมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ คือทางด้านของฝ่ายวิเคราะห์ของเราอะนะคะ
ค่ะ
ได้มีการทำข้อมูลออกมาเมื่อตอนสักประมาณปลายสัปดาห์ที่แล้วอะค่ะ ซึ่งสามารถเข้าไปดูใน ดับเบิลยู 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 ดอท โอ เอช เค หนึ่งแปดแปด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ความคาดหมายก็คือว่าตัวของนักลงทุนต่างประเทศในบ้านเราตอนนี้เขาถามว่าเป็นทางด้านซื้อหรือยัง คือถ้าพิจารณาเนี่ยก็จะพบว่าตัวเลขถ้าเป็น
ค่ะ
year on year เนี่ยออกมาในลักษณะที่อาจจะไม่ได้เป็นทางซื้อทีเดียวนะคะ แต่ถ้าพิจารณาเป็นเดือนต่อเดือนเนี่ยก็เริ่มจะมีขาซื้อเข้ามาบ้างดังนั้นถ้าพิจารณาตัวเลขในช่วงที่ผ่านมาเราจะพบว่านักลงทุนต่างประเทศถือหุ้นไทยเนี่ยเป็นสัดส่วนที่น้อยมากเมื่อเปรียบเทียบในรอบ
อืม
สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
โอกาสของการที่นักลงทุนต่างประเทศจะมีการขายโดยการลดสัดส่วนหุ้นไทยเนี่ยก็ค่อนข้างจะจำกัดลง แล้วก็คิดว่าถ้ามีโอกาสของการที่ว่าการเมืองคลายตัวในที่สุดในกรอบของต้นปีหน้าที่จะมีการเลือกตั้งได้อะค่ะนักลงทุนต่างประเทศก็น่าจะมีโอกาสของการถือหุ้นหรือว่าเพิ่มการซื้อของหุ้นในไทยได้มากขึ้นในโอกาสต่อไป แต่ณปัจจุบันยังมองว่าเป็นกรอบของการแกว่งตัวแล้วก็เป็นการเปลี่ยนกลุ่มของอุตสาหกรรมที่มีการซื้อหรือถืออยู่ในระยะสั้นๆก่อนค่ะ
อืม
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อืม
อืม